หัวข้อธรรมะที่ จะมาพูดในวันนี้ก็คืออริยสัจสี่นะเรื่องมาหัวข้อเดียวเท่านั้นเองเพราะเป็นหัวข้อที่ใหญ่มากเข้าใจตรงนี้ได้เนี่ยเขาก็เชื่อว่าจะเป็นพระอรหันต์ ถ้าเข้าใจไม่ได้ก็จำก่อน จำให้ก่อนเผื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้เป็นพระอรหันต์กับเขาบ้างนะ อริยสัจสี่ก็คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะทุกข์ก็คือความ เกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์จริงไหม จริงยังไงน้อง เอาน้องนั่นแหละ จริงยังไงไม่ต้องแลบลิ้นใส่พี่ จริงยังไงครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นทุกข์ยังไง รู้ว่าเป็นทุกข์แต่ไม่รู้ว่าเป็นทุกข์ยังไง น้องเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เราเจ็บ เราไม่สบายเนี่ยมันเกิดความทุกข์ขึ้นในใจ นะ เวลาที่เห็นคนแก่ๆเราอยากเป็นอย่างเขาไหม บางทีเราเห็นคนแก่นะอย่างคุณพ่อพี่เริ่มอายุเยอะแล้วนะเวลาพี่เห็นเขาพี่รู้สึก สงสารจังเลยอันที่หนึ่งนะอันที่สองคือถ้าสักวันหนึ่งเราเป็นอย่างเขาเราจะทำยังไงดี เคยรู้สึกไหมเจอคนสูงอายุที่แบบ อันนี้พ่อแม่มีคนดูแลนะแล้วพวกคุณลุงคุณตาคุณป้าคุณยายที่มาหาเราแล้วไม่มีคนดูแลมาคนเดียวเงี้ยเราเคยรู้สึกสะท้อนใจบ้างไหมเอ๊ะถ้าเกิดเราเป็นอย่างนั้นเราจะนะ ไอเนี่ยเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น นะ อันนี้เรียกว่าสภาวะทุกข์ทุกคนจะต้องเจอหมด เกิดแก่เจ็บตายนะทุกคนเจอหมดใช่ไหมฮะแต่มันมีอีกอันนึงที่เรียกว่าปกิณกะทุกข์คือทุกข์ที่มันผ่านไปผ่านมาบางคนมีบางคนไม่มีอย่างเช่นความไม่สบายกายไม่สบายใจ นะประสบกับสิ่งที่ไม่รักการพลัดพรากจากคนที่รักหรือของที่รักแล้วก็ความไม่สมปรารถนาเนี่ยอยากแล้วไม่สมอยากเนี่ยเป็นทุกข์ นะ เราก็ย่อกันต่ออีกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนาจะเรื่องย่นย่อเข้ามาให้เรียบง่ายแล้วก็รัดสั้นนะย่อกันว่าจริงความทุกข์มันก็คือการที่เราไปยึดถือกายกับใจของเราเนี่ยเท่านั้นเอง นะอย่างเช่นถ้าเราไม่ยึดถือว่ากายของเราเนี่ยมันจะต้องแก่มันจะต้องเจ็บมันจะมีความทุกข์ไหม ก็ยังมีอยู่เหรอ สมมุติเรารู้เลยว่า สมมุติเราเห็นว่ากายของเราเนี่ยเป็นแค่ก้อนก้อนหนึ่งเท่านั้นนะเป็นแค่ก้อนก้อนหนึ่งมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็รู้ว่ามีความปวดเกิดขึ้นใจกับกายเราไม่ได้ไปยึดถือกายเนี่ย มันจะยังปวดอยู่ไหม ไม่ปวดนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่อาจจะยากไปหน่อยนึงสมมุติว่าพี่สามารถแบ่งเป็นสองคนได้นะแล้วก็พี่แบ่งตัวเป็นน้องนุ่นอีกคนนึงแล้วพี่ก็เห็นน้องนุ่นเนี่ยนั่งปวดปวดท้องปวดอย่างรุนแรงเนี่ย พี่จะรู้สึกทุกข์ไปด้วยไหม ทุกข์หรอกก็น้องนุ่นปวดนี่ไม่ใช่พี่ปวดอะใช่ไหมฮะน้องนุ่นเขาปวดไม่ใช่พี่ปวด ถ้าเราเห็นกายกับใจออกไปอย่างนี้ได้นะไม่ใช่เป็นตัวเราจริงๆนะเราจะไม่มีความทุกข์เลย แต่ในความเป็นจริงคือพอน้องนุ่นปวดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าน้องนุ่นเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราเราก็เลยปวดด้วย นะอันนี้เป็นการยึดถือกายกับใจขอโทษนะที่ยกน้องนุ่นเพราะนั่งอยู่ข้างหน้าจริงๆน่าจะยกสุกฤต <laughs> นะพอเราไปยึดถือว่าสุกิจเป็นส่วนหนึ่งของเรานะโอ้เราจะรู้สึกเวลาสุกิจปวดตัวปวดหัวปวดท้องไม่สบายเราจะรู้สึกว่าเราเป็นด้วยเหมือนกัน เรามองว่าสุกิจก็เป็นส่วนหนึ่งของสุกิจนะก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยใช่ไหม ใจกับใจเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เราพอไปยึดเข้ามันก็เป็นทุกข์ขึ้นมา ไอ้ตัวกายกับใจเนี่ยหรือขันธ์ห้าเนี่ยมันก็ยังแบ่งได้ย่อยๆได้อีกนะอย่างเช่นร่างกายเนี่ยเรียกว่ารูปเวทนาคือความสุขความทุกข์หรือความเฉยๆนะอย่างเช่นมีความทุกข์เกิดขึ้นเนี่ยมีความทุกข์ใจเกิดขึ้นถ้าเราไม่คิดว่ามันเป็นของเราเป็นแค่เวทนาอันนึงเท่านั้นเองที่เกิดขึ้นเราจะมีความทุกข์ไหมครับ คือถ้ามันมีเกิดขึ้นของมันเองแล้วเราไปยึดมันคงจะไม่ทุกข์เนาะแต่โดยทั่วไปเนี่ยพวกเรายังไม่มีปัญญามากขนาดนั้น เราเห็นความทุกข์เกิดขึ้นเราก็จะมักจะไปคว้ามันว่าอ๋อเรามีความทุกข์นะเรามีความทุกข์นะเราแย่จังเลยเราไม่ดีเลย ปรุงแต่งต่อไปก็คือสัญญาและสังขารคือจำได้ว่าเนี่ยคือความทุกข์แล้วก็มีการคิดต่อไปว่าไม่ดีเลยที่เรามานั่งทุกข์อย่างนี้ ก็ยิ่งแย่กันเข้าไปใหญ่นะ ส่วนตัววิญญาณเนี่ยก็คือการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะวิญญาณไม่ใช่ผีแบบ อย่างที่เราเข้าใจกันในหนังอย่างนั้นนะใน หนังการ์ตูนเล่มเล็กๆชอบเขียนเรื่องวิญญาณอาฆาต <laughs> ใครเคยอ่านบ้าง วิญญาณอาฆาตยังไงก็เนี่ยวิญญาณทางตาอาฆาตยังไง <laughs> อาฆาตก็คือมองมันอย่างอาฆาตต่างหาก วิญญาณอาฆาตนะ วิญญาณก็คือการรับรู้เท่านั้นเองไม่เห็นจะมีอะไรที่แบบ น่ากลัวเลยนะครับเพราะฉะนั้น วันก่อนที่คุยกับ น้องคนนั้นนะว่าเขากลัวผีไหมเขาเชื่อเรื่องผีไหมเขาไม่เชื่อหรอกก็ดีแล้วที่ไม่เชื่อ <laughs> ก็เลยชวนกันไปป่าช้านะสักวันหนึ่งเราจะไปป่าช้าที่ด้วยกัน โอเคนะอันนี้ได้คุยกันไปแล้วในชั่วโมงที่เป็น Basic Knowledge ของ Dynamic นะครับ เราลองมาดูการทำงานของใจหน่อยนึงเนาะ ใจที่เมื่อกี้เราพูดถึงมันมีอยู่4อย่างใช่ไหมมีอยู่1การรับรู้2รู้สึก3รู้จำแล้วก็4ก็คือรู้คิด มีอยู่4อย่างนะรับรู้รู้สึกรู้จำรู้คิดนะโดยทั่วไปมันจะต้องเริ่มจากการรับรู้ก่อนอย่างรับรู้ทางตาเห็นรูปเนี่ยรับรู้ทางตาเนาะหูได้ยินเสียงรับรู้ทางหูใช่ไหมกายสัมผัส รับรู้ทางกายอันนี้เข้าใจเนาะ แล้วด้านจิตใจล่ะ การรับรู้ทางใจเป็นยังไง อย่างเช่นพอเราเกิดความคิดขึ้นแล้วเรารู้ว่าเรากำลังมีความคิดเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่ารับรู้ทางใจ เรากำลังเกิดอารมณ์อะไรบางอย่างขึ้นแล้วเรารู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไรอย่างเรียกว่ารับรู้ทางใจความรู้สึกนั้นเป็นอะไรอย่างเช่นมีความสุขเกิดขึ้นก็เป็น ความรู้สึกใช่ไหมฮะเห็นการทำงานของใจมันจะเกิดขึ้นใกล้เคียงกันแล้วไปเกือบพร้อมๆกัน โอเคไหม นะลองมาดู เมื่อกี้เราพูดถึงอาจารย์เนาะอาจารย์ แล้วก็เอิญก็ยกตัวอย่างครูเนี่ย เราไม่ได้เจอครูมา20 ปีเนี่ยครูนี้โอ้เราเห็นครูปุ๊บมานั่งคิดหน่อยนึงครูนี่ชื่ออะไรนะ อันนี้เป็นการทำงานของเรียกว่าสัญญาใช่ไหม รู้จำละเริ่มพยายามจำทำความจำขึ้นมา พอจำได้ว่าเป็นครูชื่อนี้ชื่อนี้นะโอ้ครูเป็นคนอบอุ่นมากเลยเราจำได้ครูเป็นคนอบอุ่นมากเลยนะเป็นคนน่ารักเป็นคนยิ้มง่ายเป็นคนแคริ่งเราอยู่มากเลย เกิดความรู้สึกเป็นสุขขึ้นมานะเห็นไหมการทำงานเกิดขึ้นอยู่ใกล้ๆกันเกือบตลอดเลยนะเริ่มจากตามองเห็นอาจารย์เนี่ยรับรู้ทางตานะ แล้วก็เราพยจำขึ้นมาว่าอาจารย์ชื่ออะไรนะ อันนี้เป็นการทำงานของความจำนะสัญญาขันธ์นะฮะแล้วพอจำได้ว่าครูคนนี้เป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้เป็นคนน่ารักมากเป็นคนอบอุ่นมากเป็นคนดูแลเรามาดีมาตลอดอันนี้เป็นการทำงานของการปรุงแต่ง คิดไปละคิดไปเรื่อยๆ พอเราคิดไปถึงจุดหนึ่งเรารู้สึกว่ามีความสุขจังเลยที่ได้เจออาจารย์คนนี้